ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel MeloTwenty เช่นเคยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราเปิดตัวมาด้วยความสวยงามนะคะของสกินระดับสีทองของแม่หมอนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกินนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นสกินระดับสีทอง limited นะคะ หรือว่าสกินระดับ S นั่นเอง ซึ่งเราจะไม่ได้มารีวิวแค่สกินนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องประดับของเขาด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องประดับของแม่หมอที่เราชอบมากๆนะคะ เป็นเครื่องประดับระดับสีทอง limited เช่นกันค่ะ ค่ะ ก็ความสวยงามของสกินนี้รวมถึงเอฟเฟกต์ที่สวยงามของเครื่องประดับนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันในตัวคลิปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมความสวยงามของสกินระดับสีทอง แล้วก็ความงดงามของเอฟเฟกต์นะคะ เรามาเริ่มกันที่สกินระดับเริ่มต้นก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราไม่ได้ใส่เครื่องประดับมานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเวลาเปิดวาร์ป holykey แบบปกติเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่การเปิดใส่กำแพงธรรมดาก่อนละกันนะคะ ค่ะ เวลาเปิดวาร์ปนะคะ ก็จะเป็นเอ่อสีดำๆแบบนี้นะคะ ไม่มีเอ่อประกายหรือว่าเอ่ออะไรออกมานะคะ ก็จะเป็นวาร์ปสีดำธรรมดาเลยนะคะ ส่วนเมื่อเปิดวาร์ปจากที่สูงนะคะ เดี๋ยวเราขอขึ้นบันไดไปแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เมื่อเปิดวาร์ปจากที่สูงลงมานะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีเส้นแดงๆแบบนี้นะคะ เชื่อมระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตัววาร์ปเนี่ยก็จะเป็นสีดำปกตินะคะ เหมือนตอนเปิดวาร์ปกำแพงทั่วไปเลย แต่ว่าเออเวลาเปิดวาร์ปจากที่สูงก็จะมีเออสีแดงๆแบบนี้นะคะ ส่วนการเปิดวาร์ปใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจว่าบอทเขาจะช่วยเรารับหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดที่กำแพงละกันค่ะ ก็ในส่วนของการเปิดวาร์ปใหญ่หรือว่าลอง holykey Passage นะคะ ก็จะเป็นเอ่อวาร์ปสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีรูปดวงตาสีเอ่อฟ้าๆตรงกลางนะคะ อันนี้คือเอฟเฟกต์เริ่มต้นนะคะ อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์จากเครื่องประดับหรือว่าจากชุดอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของเอ่อชุดเริ่มต้นนะคะ default skin แล้วก็ตัว holykey แบบปกติแบบไม่มีเอฟเฟกต์เครื่องประดับนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวตัวสกินกับตัวเครื่องประดับกันเลยดีกว่าค่ะ อ้อเราก็ลืมไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ใส่ตัวเครื่องประดับมานะคะ จะไม่มีตัวอีโมที่เป็นของเครื่องประดับนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับชมในส่วนถัดไปนะคะ ตัวเอ่อเครื่องประดับ limited สีทองเนี่ยจะมีอีโมที่มาจากเครื่องประดับด้วยนะคะ จะเห็นว่าตัวช่องนี้มันว่างอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราทำการเปลี่ยนชุดให้แม่หมอแล้วนะคะ เป็นทั้ง skin ระดับสีทองแล้วก็เครื่องประดับระดับสีทองเช่นกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด เอ ไอ ก่อนนะคะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่า skin เนี่ยมีความงดงามมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวดอกบัวเนี่ยที่ล้อมรอบตัวแม่หมออยู่นะคะ แล้วก็จะมีประกายแบบ ประกายออกมาอยู่ตลอดเวลาจากชุดของเธอนะคะ ค่ะ ซึ่งด้านหลังบริเวณเอวของเธอนะคะ ก็จะมีเอ่อคล้ายๆรูปเครื่องดนตรีนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องประดับระดับสีทอง limited ของเรานั่นเอง ซึ่งความงดงามของเครื่องประดับอันนี้นะคะ ก็คืออีโมอันนี้นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าจาก skin เริ่มต้นแล้วก็การไม่สวมเครื่องประดับเนี่ยจะไม่มีตัวอีโมอันนี้นะคะ น่ารักไหมคะ ค่ะ ก็จะเป็นแม่หมอเต้นรำนะคะ ค่ะ จะเป็นอีโมที่มีเฉพาะเครื่องประดับอันนี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูการเปิดวาร์ปนะคะ ก็เมื่อเปิดวาร์ปไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัววาร์ปของเรานะคะ จะเป็นรูปดอกบัวนะคะ สีฟ้าๆใสๆนะคะ แล้วก็จะมีประกายสีขาวๆออกมาตลอดเวลาจากตัววาร์ปนะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับการเปิดวาร์ปของแม่หมอค่ะ ค่ะ ส่วนการเปิดวาร์ปจากข้างบนนะคะ ลงข้างล่างนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากตอนเริ่มต้นที่ไม่มีเครื่องประดับนะคะ ก็คือตัววาร์ป ตัวที่เชื่อมวาร์ประหว่างวาร์ปข้างบนกับวาร์ปข้างล่างค่ะ จะเป็นคล้ายๆลำแสงที่บิดเกลียวนะคะ แล้วก็จะมีประกายสีขาวๆมาตลอดเวลานะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัววาร์ปก็จะเป็นลักษณะดอกบัวนะคะ เหมือนกับวาร์ปที่เปิดไปตรงกำแพงปกตินะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของวาร์ปใหญ่ก็เหมือนปกติเลยนะคะ ตัววาร์ปเป็นดอกบัวเหมือนกัน แต่ว่ามีการเพิ่มดวงตาตรงกลางเข้ามาค่ะ ค่ะ ก็รีวิวไปพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ก็มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใน map chinatown ค่ะ ก็ อยู่ใน map ที่แบบ <laughs> เราก็ เอ้ยเอ้ย หัวใจดัง หายไปแล้วนะคะ หัวใจหายไปแล้ว เอ้ย เอ้ย อยู่ใน map ที่เราก็มา test กันตะกี้นี้เรื่องตัว holykey ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ Hunter ไล่ Seer นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดวาร์ปไปนะคะ ตรงเครื่องเนอะ จะได้แบบมีทางหนีทีไล่นิดนึง ถ้าสมมติว่า Hunter เปลี่ยนเป้านะคะ โอเคค่ะ ก็ แมตช์นี้นะคะ ก็มีเซีย มีเราเป็นแม่หมอนะคะ มีเอ่อลูก้านะคะ แล้วก็มีบาเมดค่ะ ก็ hunter นะคะ ก็ยังไม่ได้แผลใครนะคะ hunter teleport นะคะ งั้นเดี๋ยวเราต้อง โอ้ undead ค่ะ hunter เป็น undead เนาะ งั้นเดี๋ยวเราเอ่อโอนเครื่องไปฝั่งนู้นแล้วกัน เพราะว่าลูก้าโดนไล่อยู่นะคะ ค่ะ ก็ เราทำการเปิดวาร์ปใหญ่ดีไหมนะ เปิดวาร์ปใหญ่หาเซียดีกว่านะคะ เซียอยู่แค่นี้เองอะ <laughs> โอเค มันจะมีเสียงด้วยนะคะ สวยงามเนอะ เครื่องประดับอันนี้ สวยงามจริงค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวถอดรหัสกันก่อนนะคะ คือวาร์ปเปิดค่อนข้างใกล้นะคะ เพราะว่า เออเราอยู่บริเวณกลาง map ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ้ยเอ้ย อันนี้ อันนี้มาจริงแล้ว อันนี้ไม่ใช่แสงสะท้อนแล้ว เดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนดีกว่านะคะ Hunter เอา teleport มานะคะ เรามีไทนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คือตอนนี้เราเริ่ม เราเริ่มคิดแล้วว่าอันนี้หัวใจดังหรือว่า หรือว่า <laughs> แสงสะท้อนจากตัวต้นไม้นะคะ Hunter ไล่เราแล้วนะคะ ไม่นะคะ กลับไปซ้ำตัวเดิมนะคะ บอกเพื่อนก่อนนะคะว่าเปลี่ยนเป้านะคะ โอเคค่ะ เอ่อ เหลือ สองเครื่องนะคะ ก็มีเครื่องร้อยเครื่องนึงแล้วก็บาเมดเปิดอยู่นะคะ เฮ้ย โอ้ย เปิดวาร์ปก่อนนะคะ ด้วยความรวดเร็ว โอ้ย กดพับไม้ไม่ทัน อือ teleport นะคะ เซียจะมาแตะเรานะคะ โอเค เหลือหนึ่งเครื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เครื่องก็สี่สิบแล้วนะคะ โอเค เซียมีไทนะคะ ควรเปิดวาร์ปไปหา ลูก้านะคะ จะได้ไปช่วยกันถอดรหัส Hunter จ่าย tele ไปแล้วด้วยนะคะ สวยงามเนื้อวาร์ป ให้ลูก้าเป็นคนจุดนะคะ เราก็พับไม้ตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อ เป็นทางหนีที่ไล่นะคะ เผื่อ hunter มานะ บอกว่าเครื่องเตรียมแล้วนะคะ จุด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  เอ้า เราเปิดประตูช้ามานะคะ ถ้า hunter เทมาอะไรยังไงก็คือเรามี warp นะคะ มี warp ใหญ่ที่สามารถ เหนียวตัวรอดได้นะคะ ไม่รู้ว่า teleport cooldown เสร็จหรือยังนะคะ อือ ดึงเวลาให้เพื่อนนะคะ เพื่อนอยู่หลุมหรือเปล่า ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ เครื่องประดับนะคะแล้วก็ skin ระดับ S นะคะ Limited ของแม่หมอนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ไหมคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ช่อง MeloTwenty เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวยเนอะ skin เนี้ยเราชอบมากเลย รวมถึงตัวเครื่องประดับด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่กันมาจนจบคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ